ค่ะท่านผู้ชมคะ น้ำมันมะพร้าวพระเอกของบ้านเรามานานกว่า สามพัน ปี แต่ สามสิบ ปีที่แล้วมานั้นได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร้ายค่ะ ในอันที่แท้จริงแล้วนี่น้ำมันมะพร้าวมีความมหัศจรรย์มาก ตั้งแต่ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคเบาหวาน ป้องกันและรักษาโรคมะเร็งในระยะเริ่มแรก ข้อสำคัญในน้ำมันมะพร้าวมีกรดลอริกสูงนะคะ กรดลอริกนี้มีอยู่ในน้ำนมมารดา ซึ่งในน้ำมันมะพร้าวจะมีกรดลอริกสูงกว่าในน้ำนมมารดาเสียอีกค่ะ และนั้นถ้าท่านใช้น้ำมันมะพร้าวเป็นประจำแล้วเนี่ย สุขภาพที่สมบูรณ์จะนำไปสู่ความงาม นำไปสู่การใช้ทดแทนยาในตู้ยาประจำบ้าน และข้อสำคัญค่ะ กะทิที่ถูกทอดทิ้งนะคะ กะทินั่นแหละที่มาจากมะพร้าวและมีน้ำมันมะพร้าวในนั้นล่ะคะ ที่เราทอดทิ้งมานานนะคะ ต่อไปนี้มันจะต้องถูกนำมาลงกระทะ เพื่อจะนำมาผัดแกงต้มให้รื่นรมสมอุรากันอีกต่อไป ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้นไปพบกับท่านอาจารย์ ดรณรงค์โฉมเฉลากันเลยค่ะ ขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ
<laughs> นั่นก็คือสิ่งที่หมอฟรักอยากจะให้ท่านอาจารย์ได้มายืนยันด้วยตนเองนะคะ ในฐานะผู้มีประสบการณ์มีความรู้สูง
ครับ
แต่ก่อนอื่นมีคนที่สนใจติดตามเนี่ยเขาอยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยบอกความแตกต่างของมะพร้าวจากผลที่เปิดผ่าออกนะคะมะพร้าวแก่เปิดผ่าออกแล้วก็เอามารับประทานเลยนะคะนั่นหนึ่ง
ครับ
ประการที่สองชาวใต้มักจะเอาไปขูดกับเขาเรียกเหล็กขูดนะคะ แล้วก็มาใช้น้ำ
กะทิ
คั้นเป็นกะทิ กับประการที่สามที่ท่านอาจารย์กล่าวเมื่อสองวันก่อน เรานำมาสกัดเย็นก็คือเป็น Virgin Coconut Oil นะคะ บริสุทธิ์น้ำมันมะพร้าวหีบเย็นบริสุทธิ์หรือที่อาจารย์เรียกว่าบีบเย็นบริสุทธิ์นะคะ
ผมเรียกว่าพรหมจรรย์เลย
อ๋อมะพร้าวน้ำมันมะพร้าว
มันบริสุทธิ์กว่าพรหมกว่าน้ำมันบริสุทธิ์ครับดีกว่าบริสุทธิ์คือคำว่าบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะมันหมายถึงว่าไม่มีอะไรเจือปน
อ๋อเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พรหมจรรย์หรือ
ค่ะ
virgin น่ะมันสูงกว่าเยอะเลยคือมันดีกว่าบริสุทธิ์เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ว่าไม่มีอะไรเจือปนนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
มัน มันไม่ถูกความร้อนไม่ถูกกับสารเคมีเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างยังดีเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะแล้วสามอย่างเนี่ยค่ะทั้งเนื้อมะพร้าวกะทิแล้วก็น้ำมันมะพร้าวพรหมจรรย์เนี่ยแตกต่างกันยังไงคะ
นะ ฮะ โอเค ครับ โอเค ประการแรกนะฮะมะพร้าวเนี่ยเป็นพืชที่วิเศษที่สุดที่มันสามารถจะสร้างน้ำได้สามอย่างนี้ขอขอปูพื้นเบื้องต้นไปนิดนะฮะ
ค่ะ
น้ำแรกที่เราเห็นบ่อยๆคือน้ำมะพร้าวที่เราดื่มโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวอ่อนมันมีรสชาติดีมีวิตามินมีฮอร์โมนช่วยไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรสารพัดเลยนะอันนั้นน้ำมะพร้าวแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ไปปาด
ดื่มโอ ค่ะ
ไอ้จั่นเอาเอาน้ำตาลสด
น้ำตาลค่ะ
นะฮะน้ำตาลสดก็มาทำน้ำตาลตัวน้ำตาลสดก็เป็นน้ำที่จากต้นมะพร้าวเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะน้ำที่สามก็คือน้ำกะทิน้ำกะทิก็ได้จากการที่เอามะพร้าวแก่เนี่ยมาขูดแล้วมาคั้นจนกระทั่งเป็นน้ำใสๆอาจจะเป็นหัวกะทิมีเปอร์เซ็นต์ไขมัน
อ๋อ อืม อืม
ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเป็นหางกะทิมีประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ค่ะ
น้ำที่สี่ก็คือน้ำมันมะพร้าวที่เราพูดถึงตลอดมาที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
สามน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่เรียกว่าผมเรียกว่า เป็นเป็นน้ำที่ไม่มีพืชใดในโลกนี้สร้างได้เลยนะฮะโดยเฉพาะน้ำมะพร้าวเนี่ยไม่มีพืชไหนที่มันสร้างน้ำออกมาเป็นน้ำบริสุทธิ์สามารถที่จะใช้เป็นยาฉีดเข้าไอ้เป็นเป็นน้ำฉีดเข้าเส้นได้เลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ประโยชน์มากมายในด้านทำให้เราสดชื่นและมีกำลังวังชาแข็งแรงมีฮอร์โมนเพศมีอะไรสารพัดเลยนะสรุปว่าน้ำทั้งสี่เนี่ยผมเรียกว่าจตุวารินนะฮะเป็นน้ำที่มีประโยชน์ที่สุดสำหรับมนุษยชาติ
จะ ตุ
จตุแปลว่าสี่วารินแปลว่าน้ำน้ำสี่อย่างเกิดมาจากกัลปพฤกษ์คือต้นมะพร้าวซึ่งเป็นพืชที่เขาบอกว่า
วารินค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาได้จากต้นนี้นี่เป็นภาษาสันสกฤตเป็นรากฐานของคำที่เรามาใช้เป็นต้นไม้ต้นกัลปพฤกษ์ที่เรามาสอยในงานงานกาชาดงานอะไรนั่นนะฮะคำว่ากัลปพฤกษ์เนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ๋อ
หมายถึงต้นไม้จากสวรรค์มีอยู่ห้าต้นแต่ต้นนี้เป็นต้นที่ใช้มากที่สุดเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราเราได้อะไรจากมันเยอะนะฮะเป็นภาษาสันสกฤตซึ่งแปลว่ามะพร้าวครับ
อืม ค่ะอืมดีจังเลยค่ะทีนี้
โอเคครับเป็นพื้นความรู้นิดหนึ่งทีนี้เอามาถึงถึงเรื่องตอนที่ว่า
ท่านท่านผู้ชมก็คงทราบแล้ว ค่ะ
ไอ้เนื้อมะพร้าวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตอนอ่อนๆเนี่ยมันก็ยังไม่มีไม่มีไขมันนะฮะมีแต่โปรตีนมีแต่คาร์โบไฮเดรตมีแต่น้ำตาลแล้วก็พวกเกลือแร่พวกอะไรต่างๆซึ่งก็เป็นประโยชน์มากโดยเฉพาะเราบริโภคมะพร้าวอ่อนเนี่ยเราได้อะไรเยอะจากเนื้อมะพร้าวและก็น้ำมะพร้าว
ค่ะ อืม เนื้อ น้ำ
จริงๆน้ำมะพร้าวมันก็เป็นส่วนของเนื้อมะพร้าวในทางพฤกษศาสตร์เราเรียกว่าเป็น liquid endosperm ส่วนเนื้อเนื้อมะพร้าวเป็น
อ๋อ
solid endosperm
อ๋อค่ะ
เนื้อมะพร้าวมันจะค่อยๆสะสม
ค่ะ
ให้แก่ น้ำมะพร้าวเนี่ยสะสมทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งมันสูงมากขึ้นหนาขึ้นทีแรกก็ชั้นหนึ่งชั้นครึ่งสองชั้นพอสองชั้นเนี่ยดีแล้วสำหรับมะพร้าวอ่อนหนักนอกจากนั้นพอพ้นจากนั้นไปมันก็หนาขึ้นหนาขึ้น
อืมอืมอืม อ๋อ อืม อืม อ่า หนาขึ้น
มันก็จะมีเส้นใยเขาเรียกเยื่อใยหรือไฟเบอร์เพิ่มขึ้น
อืมอืมไฟเบอร์อืม
มีไขมันมากขึ้น
อืม
น้ำตาลพวกอะไรก็ลดลงนะโปรตีนก็ลดลงพอเมื่อมันแก่มันจะแก่สองระยะแก่แบบเขาเรียกทึนทึกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทึนทึกเนี่ยเราเหมาะสำหรับเอามาทำขนมทำอะไรมันยังไม่แก่เต็มที่ยังมีน้ำปนอยู่ไขมันอย่างน้อยแต่พอแก่เต็มที่เราเรียกว่ามะพร้าวห้าว
<laughs> ค่ะ อืม
ถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันจะสูงสุดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้แหละเราเอามาใช้อันแรกง่ายๆเลยนะฮะสามารถจะเอาเนื้อมะพร้าวแก่เนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
มาขูดทำเป็นมะพร้าวแก้วก็ได้หรือทำเป็นชิ้นๆ
อืม ค่ะ
หรือหั่นทำเป็นไอ้พวกเครื่อง
แก่ทึนทึกหรือแหบแก่ห้าวคะ
แก่แก่ห้าวนะต้องห้าว
แก่ห้าวนะคะ
ต้องห้าวแล้วนะฮะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ถึงทึกเอามาขูดทำเป็นอาหารบางอย่างได้นะแต่ห้าวเนี่ยมันจะมีไขมันเต็มที่เลยนะฮะ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ เอาทำเป็นอ่ามะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้วไอ้ที่เราทำกินกับไอ้อะไรนะฮะเมี่ยงคำพวกนี้นะฮะหรือมะพร้าวทุกอย่างที่เราใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเอามะพร้าวแก่มาขูด
เมี่ยงคำอ๋อ ค่ะ ค่ะ
หรือตัดเป็นชิ้นๆบริโภคเลยได้กินเข้าไปกรอบๆได้เลยอย่างที่ผมบอกเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะว่าในยุโรปตอนใต้เนี่ยเขานิยมมากเลยเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ยเสียบไม้เข้าแช่เย็นแล้วก็เดินกัดตามพลาซ่าต่างๆในยุโรปในเมืองใหญ่ๆของยุโรปตอนใต้ทุกแห่งมีหมดเลยเขาชอบมากเลยนะฮะมันทั้งอร่อยและได้ประโยชน์มากเพราะว่า
อืม อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีเยื่อใยหรือไฟเบอร์เนี่ยมากที่สุดในบรรดาพืชที่มีอยู่ในโลกนี้เลย
อืม อ๋อเหรอคะอืม
ต่างประเทศเขาคุยว่าไฟ ไฟเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะทำให้ไอ้กับลำไส้ของเราเนี่ยปราศจากปราศจากเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของมะเร็งลำไส้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าเขาก็แนะนำให้กินอะไร wheat flour
Wheat flour wheat flour wheat flour
wheat โทษโทษ wheat โทษครับ
อะไรฮะ
bran wheat wheat bran ครับ
wheat bran
เป็นเป็นรำที่ได้จากข้าวสาลีซึ่งเขาบอกว่ามี
bran
มีไฟเบอร์มีเยื่อใยเนี่ย
อ๋อจมูกข้าวสาลีเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะมันเป็น flour เป็นเป็น
รำ flour แป้งเป็นแป้ง
เป็นเป็นรำเลยที่แกเหมือนกับรำข้าวเราแต่เขาเป็นรำของข้าวสาลีเนี่ย
เอารำ ค่ะ รำข้าวสาลีนะคะ
มีเยื่อใยเนี่ยสูงมากตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยมันสามารถจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องมะเร็งลำไส้ได้เป็นอย่างดีมะเร็งกระเพาะอาหารอะไรพวกนี้นะฮะ
อ่า
แต่ปรากฏว่าลองเอามาทานครับเหมือนกับเอากระดาษแข็งแช่น้ำแล้วมาทานมันไม่มีรสชาติเลยไม่อร่อยเอาเลย
อืม อืม
แต่ในขณะที่เนื้อมะพร้าวเราเนี่ยนะฮะรสชาติมันเป็นเยี่ยมมันมันมันกรอบมันหวานมันทุกอย่างมันมีรสชาติที่ดีแต่มีไฟเบอร์ถึง
อืม โน
เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะมีไฟเบอร์สูงเท่ากับเนื้อมะพร้าวแก่อีกแล้ว
แล้วกินอร่อย
เพราะนั้น กินอร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์โดยเฉพาะเราจะเป็นไม่ไม่เป็นมะเร็งเลยมันจะไปครูดเอาไอ้
อืม ค่ะ ค่ะ
เชื้อโรคที่ติดอยู่กับลำไส้ออกไปหมดอันนี้เป็นเนื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเนี่ย
อืม
เราสามารถที่จะเอามาขูดนะหรือเอามาสับเป็นชิ้นเล็กๆเอามาตากแดดหรือคั่วให้มันแห้ง
โอ้ อืม ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็ไปสกัดน้ำมันการสกัดน้ำมันจากเนื้อมะพร้าวก็ได้นะครับโดยใช้เครื่องบีบนะฮะเราจะมีเครื่องบีบ
อืม ค่ะ อืม
แบบ screw press คือแบบเอหมุนเนี่ยนะฮะหรือแบบคันโยกก็ได้หรือแบบไฮดรอลิกก็ได้เราจะได้น้ำมันออกมานะฮะอันนี้ก็เป็นแบบที่ง่ายๆใช้ใช้เครื่องไม่ต้องใช้แรง
หมุน อืม อืม
แต่อย่างหนึ่งเราก็สามารถจะเอาเนื้อมะพร้าวเนี่ย เข้าเครื่องใหญ่เลย
อื
เป็น
ม
กันด้วยไอ้เขาเรียกระบบตัวทำละลายเราใช้พวกตัวทำละลายเป็นเฮกเซนปิโตรเลียมอีเทอร์พวกนี้นะฮะ
ตัวทำละลาย อืม
ดึงเอาน้ำมันออกมาเสร็จแล้วก็ต้องเข้าเครื่องเพื่อจะไปทำให้มันบริสุทธิ์ผ่านกระบวนการที่เราเรียกว่า
อืม
อาร์ บี ดี ภาษาอังกฤษมาจากคำว่า
อืม
Refine Bleach และ Deodorize เป็นกระบวนการซึ่งจะดึงเอาสารเคมีที่เป็นพิษออกมาให้มากที่สุดแต่ไม่ได้หมดนะฮะตรงเนี้ยที่มันเหลืออยู่นี่ก็อันตรายมหาศาลเลยนะฮะ
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะบริโภคน้ำมันซึ่งผ่านกระบวนการ เขาเรียกผ่านกระบวนการแค่นี้ก็พอแต่จริงๆต้อง
อ๋อ
อาร์ บี ดี นะฮะ
อืม
Refine Bleach และ Deodorize ทำให้มันสะอาด ฟอกสีแล้วไม่มีกลิ่นพวกนี้
อ๋ออืม
น้ำมันทั้งหมดที่เรากินอยู่เนี่ยนะที่เราบริโภคอยู่เนี่ยมันผ่านกระบวนการนี้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันคำฝอยคาโนล่าน้ำมันเมล็ด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ฝ้ายน้ำมันถั่วลิสงพวกนี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
มันจำเป็นต้องผ่านกระบวนการเพราะว่าเขาใช้สารเคมีในการสกัด อันนั้นเป็นขนาดโรงใหญ่เขาทำได้ปริมาณมากๆแล้วเป็นขั้นอุตสาหกรรมที่ทำอยู่ในในโลกนี้นะ
ค่ะ
แต่ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเราใช้วิธีง่ายๆเลย
ค่ะ
ถ้าภาคใต้เนี่ยเขาเพียงแต่ว่าเอา ขูดมะพร้าว
ขูด
ใช้เครื่องกระตุกเครื่องกระต่ายขูดมะพร้าวนะฮะพวกเหล็กเหล็กขูดเนี่ย
ค่ะค่ะ เหล็กขูดค่ะ
จากนั้นก็ได้เป็นคั้นมาได้เป็นกะทิเอากะทิมาเคี่ยวเราก็จะได้น้ำมันมะพร้าวสีมันออกจะเหลืองๆนิดหน่อยเพราะมันถูกความร้อนนะฮะแต่มันเป็นมะพร้าวที่เราทำสดๆนะฮะส่วนใหญ่ในงานเดือนสิบของชาวภาคใต้เนี่ยเขาทำกันวะคืนนั้นเลยนะฮะ
กะทิ เคี่ยว อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ อืม ค่ะ ก็จะมี ค่ะใช่
ได้เป็นกะทิเอามาทำเป็นน้ำมันมะพร้าวเสร็จแล้วก็ใช้ประกอบอาหารหวานคาวเลี้ยงกันนะฮะในงานเดือนสิบอันนั้นเป็นวิธีโบราณซึ่งก็ใช้อยู่เวลานี้นะฮะ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
นอกจากนั้นมันง่ายๆที่สุดก็โดยใช้วิธีหมักครับคำว่าหมักเนี่ยนะฮะเราก็ใช้จุลินทรีย์ในธรรมชาติซึ่งมีอยู่พอสมควรแล้วในในธรรมชาติเพียงแต่ว่าเอาน้ำมันเอากะทิเนี่ยมาตั้งทิ้งไว้ในอุณหภูมิที่
หมัก อืม อืม
เรียกว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยแต่เราอยากจะให้ได้สักประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียสเนี่ยนะฮะมันจะได้แยกชั้นออกมาเร็วขึ้น
ค่ะ
คือจุลินทรีย์เนี่ยจะทำหน้าที่ดึงเอาไอสารที่ทำให้เกิดแรงตึงผิว ในกะทิเนี่ยให้หลุดออกไปน้ำมะพร้าวมันก็จะหลุดแยกชั้นออกมาซึ่งมันจะลอยอยู่ชั้นบน
อืม อืม
จากนั้นก็ดึงเอาไอ้แยกเอา เอาไอ้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยมาทำให้มันบริสุทธิ์
อืม
น้ำมันมะพร้าวที่ได้ออกมาเนี่ยมันยังมีน้ำปนอยู่นิดหน่อย
อืม
ตรงนี้เองที่เป็นปัญหาถ้าไม่เอาออกเนี่ยหนึ่งละน้ำมันมะพร้าวที่ได้มันจะขุ่นนะฮะ
อืม คุณ
ขุ่น
ไม่ใส
และที่สำคัญเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาเราเรียกว่าสังเกตว่าไฮดรอลิซิสแต่ไม่สำคัญอะไรแต่มันจะเกิดความหืนขึ้นมา
หืน
หืนอันนี้มันไม่เป็นอันตรายมากอะไรนักหนาเพียงแต่ว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดี
อืม ไม่ดี
เราไม่ค่อยชอบไม่เหมือนหืนที่เกิดจากการเติมออกซิเจนของน้ำมันไม่อิ่มตัว
ค่ะ อืม ค่ะใช่
ตัวนั้นแหละเกิดเขาเรียก peroxidation
ค่ะ
ปฏิกิริยามันทำให้เกิด ความหืนหรือ rancidity ขึ้นมาตัวนั้นแหละมันเกิดไอ้อนุมูลอิสระขึ้น
อืม ค่ะอาจารย์
และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะฮะ
อือฮึ ค่ะ
สรุปได้ว่าเอาน้ำออกเนี่ยดีที่สุดวิธีเอาน้ำออกง่ายๆก็ ใส่คล้ายๆหม้อตุ๋นนะฮะสังเกตว่า water bath นะฮะ
หม้อตุ๋น อืม
เอาสองชั้นหม้อสองชั้นต้มน้ำไว้ในหม้อหนึ่งแล้วก็เอา เอาน้ำมันมะพร้าวที่ยังมีน้ำปนอยู่ไว้ตรงกลาง
อืม
สัก สิบนาทียี่สิบนาทีเท่านั้นเองจนกระทั่งน้ำมันระเหยออกหมดนะฮะ
อืม
สังเกตดูน้ำมันจะใสไม่มีฟองอากาศเหลืออยู่ตรงนี้แหละเป็นน้ำมันมะพร้าวที่จะเก็บไว้ได้นานนานเป็นปี
โอ
จ้ริงๆในทางเคมีแล้วน้ำมันมะพร้าวเป็นน้ำมันที่อิ่มตัวไม่มีโอกาสที่เติมออกซิเจนไฮโดรเจนก็ไม่เกิดการหืน
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นตราบใดที่ไม่มีน้ำปนอยู่เนี่ยมันจะไม่มีวันหืนฉะนั้นผิดจากน้ำมันอื่นๆทิ้งไว้แค่ไม่กี่เดือนแล้วครับเริ่มหืนแล้วนะฮะแต่น้ำมะพร้าวเนี่ยเก็บไว้ปีสองปีสามปีไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีที่ที่ทำอยู่
ที่ ที่ ทำเอง ในครัวเรือน
ง่ายๆนะในครัวเรือนเดี๋ยวนี้เราก็มีอุตสาหกรรมง่ายๆจากพวกโอท็อปเขาทำกันใช้วิธีหมักนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้สูงขึ้นมานิดนึง เราก็ใช้เครื่องง่ายๆเขาเรียกเครื่องแรงเหวี่ยง centrifuge เนี่ยนะฮะ
เครื่องแรงเหวี่ยงค่ะ
เครื่องเล็กเครื่องง่ายๆเลยเวลานี้มีคนสั่งมาจากอินเดียราคา สามสี่ หมื่นเท่านั้นเอง
อืม
เราเอาน้ำมันมะพร้าวใส่เข้าไปมันก็จะเหวี่ยง รอบสูงหน่อยมันก็จะได้
อ๋อ แล้วมันแยก
แยกชั้นออกมาแยกออกมาเป็นน้ำมันมะพร้าวเลยนะ
ชั้น ค่ะอ๋อ
ตอนนี้เครื่องใหญ่มันก็มีเดี๋ยวนี้มีคนสั่งเครื่องตั้งสิบห้าล้านบาทพวกบริษัทใหญ่ๆเขาทำแล้วมันได้อย่างอย่างดีเร็วด้วยนะและกลิ่นทุกอย่างมันดีขึ้นมากเลยได้ใช้เครื่องแรง
อืม อ๋อ ท่านอาจารย์แทรกตรงนี้ถามนิดนึงในเรื่องการบริโภค
ครับ
การบริโภคน้ำมันมะพร้าวอย่างที่บอกเมื่อวานก่อนนะคะสองช้อนโต๊ะทุกมื้อก่อนอาหารเนี่ยวันละหกช้อนโต๊ะถ้าหากว่ามีมีปัญหาสุขภาพ
ครับ
ถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพก็ช้อนโต๊ะเดียว
ช้อนโต๊ะเลย ครับ
กับการที่เราคั้นกะทิแล้วก็เอามาดื่มน้ำกะทิกับการที่เราเอามะพร้าวห้าวมาตัดแบบผ่าเป็นชิ้นๆอย่างของคนแถบทางด้านตะวันตกเขากินกันน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ท่านอาจารย์ว่าอย่างไหนเนี่ยมันจะ มีผลแตกต่างกันอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไร
มันดีทั้งหมดเลยครับแล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ว่าเราหาอะไรได้ง่ายถ้าเรามีแต่เนื้อมะพร้าวเราไม่มีทางที่จะคั้นกะทิก็ทานเนื้อมะพร้าวชาวเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเขายังชีพโดยการบริโภคมะพร้าวเป็นหลักนะฮะเขาไม่ได้ทำเป็นกะทิเขาไม่ได้ทำเป็นน้ำมันมะพร้าว
อ่า อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ้ท่าน
มากมายเลยเลยเพราะฉะนั้น
ท่านอาจารย์คนจนก็มี
กะทิอย่างเดียวเนี่ยแหละฮะไอ้โทษเนื้อมะพร้าวอย่างเดียวเนี่ยทานเข้าไปให้มากที่สุดนะครับเป็นอาหารว่างเป็นอาหารคาวทุกอย่างได้หมด
อืม อืม คนจนสบายแล้วอืม
หรือในกรณีที่ว่ามีโอกาสทำเป็นกะทินะฮะเราก็ใช้ในเครื่องแกงอาหารหวานคาวเราก็ได้หมดแล้ว
ค่ะ ได้หมด
นะฮะตอนนี้ผมพยายามจะรณรงค์ให้ทำเป็นเขาเรียกว่าทานเปล่าๆเป็นเครื่องดื่มนะฮะพอดีผมติดมาหรือเปล่าเขาเจาะว่า
ค่ะ อ๋อเหรอคะ อืม คือฟ้ารักเป็นห่วงคนที่เขามีรายได้น้อยอะค่ะไม่ต้องไปซื้อน้ำมันมะพร้าวมันแพง
ครับ ใช่ครับไม่ต้องเลยครับ คือสามารถที่ใช้กะทินี่แหละ บริโภคหรือตัวมะพร้าวเองนั่นแหละฮะ
ก็ได้คุณค่าจาก
ได้ได้เท่ากันแต่มันต้องใช้ปริมาณมากขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าความเข้มข้นของมันเนี่ยสู้น้ำมันมะพร้าวไม่ได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
เราทำให้มันเข้มข้นขึ้นทำให้มันบริสุทธิ์ขึ้นสะดวกในการใช้นะฮะ
ค่ะ
อันนี้มันจะดีออกอยู่ฮะ
ท่านอาจารย์มีแนะนำอะไรคะ
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมได้มาจากลองลองฉีกดูแล้วเทใส่ในขวดในน้ำก็ได้นะแต่ต้องน้ำร้อนนิดเดียว
ท่านอาจารย์ต้องลองทดลองเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ อันนี้เป็นกะทิผงกะทิผงฮะอันนี้ทำมาจากเมืองจีนนะฮะเมืองจีนเขาทำที่เมืองที่เกาะไหหลำก็มีที่เมืองคุนหมิงก็มีนะฮะ
นี่คืออะไรคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ สะบัดให้มันลงก่อน
ฮะ มันเป็นผงเหมือนกับกะทิบ้านเรากะทิผงบ้านเราแต่บ้านเรา
ท่านอาจารย์